สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับผม มาถึงแล้วครับผม มาถึงแล้วก็ทำการเลยครับผมกับเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี อี สองหนึ่งห้า ซี ครับพิกัดใหม่ของพวกเรา บ้านโคกพริกครับ ตำบล เทศบาลสูงเนินอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม กับพิกัดใหม่ของหน่วยที่สองอาจารย์ปอนสายจกครับผม กับโมเดลสามไร่ครับสัดส่วนหนึ่งต่อสามครับผม โอ้ครับ ชั้นบนเป็นดินร่วนปนทรายครับ ชั้นล่างนี้ เม็ดห้าสิบนี่เจอเหนียวแล้วฮะ เจอเหนียวแล้วครับผมชั้นล่างเป็นเหนียวครับผม โมเดลตัวนี้ครับผมเนาะ ก็จะมีคลองไส้ไก่ฮะอันนี้บ่อที่หนึ่งครับผมที่ผมยืนอยู่ข้างใน คลองไส้ไก่ออกตรงกลางเนี่ยฮะ แล้วก็ยาวไปนะครับยาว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 นู่นครับไปถึงเขตสุดท้ายแล้วครับแล้วก็เลี้ยวขวาครับผม จุดที่ปลายอ่าสุดท้ายคือปลายแดนของท่านพอดีครับในโมเดลสามไร่ครับเนาะ โอ้โหบ่อใหญ่มากครับ แล้วก็ตรงกลางนี่จะเป็นที่โคกครับ บ่อที่สองก็ใหญ่ครับผมสองบ่อนี้รวมกันมหาศาลนะครับ ความลึกโมเดลตัวนี้อยู่ที่เจ็ดเมตรครับ มีอยู่สามตะพักครับผมตะพักแรกเมตรห้าสิบแล้วก็สามเมตรแล้วก็สองเมตรห้าสิบครับ สุดท้ายครับผมเนาะ แต่คือปัญหาของเราตอนนี้คือนี้ บรรยากาศเรื่องฝนแล้วก็ดินน่วมครับเนี่ยดินมันน่วมครับ แต่ขุดไปแล้วเจอชั้นล่างเป็นดินเหนียวก็ใจชื้นขึ้นมาหน่อยครับเนาะ กับทีมงานครับพวกเรา สุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับผม กับอาจารย์ปอนครับ เนี่ยอาจารย์ปอนสายจกครับ ทีมงานเราเพิ่งย้ายมาจากบ้านหนองม่วงครับ ตำบลสูงเนินอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ มาถึงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับพวกเราก็จัดเลยครับเมื่อกี้เปิดน้ำลงไปที่สระแล้วก็ จัดการเลย นี่ครับคือว่าทีมงานมืออาชีพครับ ไม่มีพักไม่มีโอเอลังเลใจครับมาถึงก็จัดการเรื่องของงานของตัวเองได้เลยครับเนาะ วันนี้ก็ได้ให้ทีมงานสุรัตน์โคกนาครับ ทีม survey ทีมช่างครับอาจารย์ไม้สายรูปแล้วก็อาจารย์ปลั๊ก สายโหดของพวกเรา อาจารย์ปลั๊กสายโหดอาจารย์ไม้สายลูกครับช่วยกันวัดแปลงครับ กับบ่อที่สองครับเมื่อกี้นะ ของพวกเราก็ถือว่า โชคดีครับ ได้มาทำงานครับ ที่สองชั้นนี่ครับอีกแปลงหนึ่งครับผมเนาะ โอ้ครับ สุดยอดครับผมดินอย่างนี้ขุดสบายครับผมแต่ว่ามีปัญหาเรื่องการพังทลายของดินชั้นดินหน้า ชั้นบนแน่นอนครับผมว่าเรื่องของการอ่าชั้นที่หนึ่งเนี่ยมันจะพังแน่นอน เพราะว่ามันเป็นดินร่วนปนทรายดินทรายใช่ไหมครับเนี่ย ตรงนี้ครับที่ที่ทำให้ดูครับเป็นดินทรายแน่นอนครับ ตรงนี้น่าจะพังครับผมเนาะ น่าจะสไลด์ลงมาครับผมเนาะแต่ลงไปชั้นล่างไม่มีปัญหาแน่นอนครับ กับดินเหนียวครับผมเนาะ เจอเหนียวครับเจอเหนียวเจอกรวดครับ สบายแน่นอนครับงานนี้ครับ พวกเราก็สบายไปก่อนครับเนาะ ถึงไม่สบายก็ต้องว่าสบายนะครับกับทีมงานของพวกเราสำหรับขุดโคกหนองนา ของเราก็ให้มาดูการทำงานของเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี เอ็กซ์ อี สองหนึ่งห้า ซี ครับ แล้วก็อาจารย์เจตหน่วยที่หนึ่งก็ยังอยู่ที่ สูงเนินครับผม ไม่แน่ครับสูงเนินอาจจะได้ปักแปลงและขุดต่อเลยครับผมเนาะ แต่สองชั้นนั่นนี่คือ ช่วยกันปักครับจะได้ขุดครับเพราะว่าเรา จะรอเสาร์อาทิตย์ไม่ได้แล้วครับผมเพราะว่างานนี้มันมันต้องรีบเร่งกับเรื่องการทำงานนะครับ ฤดูนี้มาโอเอลังเลใจไม่ได้กินแล้วครับผมเนาะ มาผัดวันประกันพรุ่งไม่ได้กินนะครับพวกเราเป็นหจกเราเข้าใจทุกท่านอยู่แต่ว่า มันต้องเดินครับผมงานมันต้องเดินครับเนาะ มันต้องเดินไปฮะ ของท่านก็คือ ดูแบบพื้นที่ท่านเนาะเป็นดินร่วนปนทรายชั้นบนแล้วก็นี่นะฮะเพิ่งตกมันแค่น้ำ ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำครับผมเนาะน้ำเต็มเปี้ยเลยครับแล้วก็เราเพิ่งเปิดน้ำไปด้วยครับ แต่ก็ไม่น่าจะ รวดเร็ว ขนาดไหนครับเพราะว่าดินอย่างนี้เนาะแล้วก็น้ำมันก็ไหลไม่ค่อยเร็วเพราะน้ำเต็มบ่อเลยครับ พื้นที่ของท่านนี่ก็เต็มเปี้ยเลยฮะ อาจารย์ปอนของเรานี่ก็โอ้โห ดินอย่างนี้นะโอ้ทรมานครับทำงานทรมานเหลือเกินเนาะ กับบรรยากาศ หน้าฝนแล้วก็ช่วงหน้าฝนทำงานก็ต้องอดทนครับเนาะ อดทนเลยครับเพราะว่าบางทีเวลาแค่ขยับตัวแค่กระเดินก็ยังลำบากแล้วครับ การปั้นคันก็ลำบากครับ ยิ่งช่วงเราฝนตกด้วยทำไปไม่ได้นะครับนี่ฮะดินร่วงดูขนาดดูดินอย่างนี้จะปั้นคันได้ไงฮะปั้นลำบากแน่นอนแต่เราก็ต้องทำครับเนาะ เจ้าของแปลงบอกว่า ถึงจะได้แค่ไหนก็แค่นั้นเนาะเราทำได้เต็มที่กับ สุดฝีมือเราแหละครับเนาะเอาตามโมเดลแล้วที่ได้แล้วก็เรื่องของการพังทลายก็ว่ากันตามหลังครับเนาะ เพราะเป็นการเรื่องของบริบทพื้นที่ของท่านครับท่านเข้าใจครับ ลักลัก เดี๋ยวให้มาเปิดน้ำเพิ่มไปให้รีบออกเร็ว ฮะ เต็มสระนะ เอา นี่แหละครับปัญหาที่เกิดกับเราอีกแน่นอนคือน้ำเต็มสระแล้วครับ มันก็จะทำงานยากแล้วครับทีนี้ น้ำเต็มนี่ฮะดูน้ำครับ ความลึกของน้ำก็อยู่นี่ฮะ เกือบห้าหกเซนนะครับ เกือบสิบเซนแล้วครับโอ้ยไม่ใช่นะครับเนาะเกือบถึงหัวเข่าครับนี่เนาะ พอขุดไปก็ขุดยากครับน้ำมันชุ่มอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ลำบากมากนะฮะ โอ้ยทรมานเหลือเกินกับการทำงานของพวกเรา นาเนี่ยครับมาถึงกับก่อนปักแปลงก็คือ ฝนเทลงมากระหน่ำเต็มที่ครับ ถือว่าขุดง่ายครับแต่ว่า control เรื่องของหน้าดินก้อนปันดินยากครับเนาะ ขุดง่ายขุดนุ่มครับดึงดินได้ง่ายครับแล้วก็ดันออกเนี้ย เวลาเดินดินแล้วโยนไปสบายๆโยนนุ่มๆเนิบๆครับโยนสบายๆแต่ก็คือ โยนสบายก็จริงครับแต่ว่า โยนสบายก็จริงครับแต่ว่าเรื่องของการทำงานก็จะลำบากครับ งานลำบากแน่นอนครับ โอ้โห พื้นที่เชอะแฉะ ปัญหามากมายครับกับอุปสรรคหน้างานของเราวันนี้ครับเนาะ ทีมงานสำหรับขุดโคกหนองนาครับเนาะ ช่วงนี้พวกเราก็รีบเร่งในการทำงานครับเนาะ ไม่มีใครว่ามีความสุขกับการทำงานกลางฝนกลางน้ำครับแต่ว่าความจำเป็นกับการทำงานครับ ให้ไม้ไปขุด อ่า ร่องน้ำเพิ่มเติมครับเนาะก็นี่ฮะวิ่งไปแล้วครับเพราะว่าตรงนั้นมันน้ำมันออกช้าเกินไปครับเนาะ ก็
เขาเก็บค้อนไปหรือยัง
เก็บแล้วพี่ ลำบากมากครับกับหน้างานของพวกเราแต่พวกเราก็ นี่ให้ดูหน้างานของพวกเราครับดูความยากลำบากของพวกเราทำงานพวกเราครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทีมงานสุรัตน์ขุดโคกนะครับทีมงานรถขุดมืออาชีพครับวันนี้ก็อยู่อ่าที่บ้าน อ่าโคกพริกครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ